สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปหาตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้ได้โอกาสเริ่มงามยามดีส่งอินเตอร์อินใจไปสู่เมืองพิษณุโลกเรานี่เองนะคะ ไปช่วยอัดเงินอัดทองนะคะอินเตอร์ 435 คันนี้นะคะ เป็นตามสภาพเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยและแน่นอนว่าต้องมีการเช็คระบบเช็คใจ และก็มีการทดสอบให้นะคะ และตอนนี้กำลังจะส่งมอบแล้วก็เลยจะมีการทดลองให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีหนวดกุ้งสีขาวๆด้วยนะคะ นั่นคือหนวดกุ้งที่มาไม่ครบนะคะ เราก็เลยทำ จัดไปให้ใหม่กันเลยทีเดียวอ่ะไปพร้อมกันเลยดีกว่า เขาเรียกว่าสดๆตรงๆส่งถึงมือเลยนะคะ อันนี้ลองอัดกันให้ดูอีกทีก่อนจะไปอัดเงินอัดทองจริงที่ พิษณุโลกนะ เดี๋ยวเตรียมแปะสติกเกอร์พร้อมอะไรพร้อมแล้วนะคะ นี่ก็คือมาลองรอบกันก่อนแล้วก็จะพร้อมส่งละ อย่างที่เรียนไปนะคะ ไม่ว่าจะทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์หรือแมสซี่เฟอร์กูสันนะคะ เราจะมีการลองทั้งหมดนะคะ ให้ชัวร์ว่ามัดจริงมัดจังไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้แค่ลองแค่ก้อนเดียวนะถ้าลองอะไรมาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เหลือติดตั้งตัว เรียกว่านับก้อนฟางให้กันอีกทีนะคะ อันนี้คือมา test ระบบให้ก่อนนะคะว่า สวยมาก อึ้งไปแป๊บนึง ความเขาเรียกว่าตัวก้อนนะคะ4636เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวสปริงนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เรียกว่าใช้ทำให้ก้อนฟางร้อนนะคะ ยาวไปยาวไปเรื่อยๆอย่างที่บอกนะคะฟางมีการอัดมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้มีการร่วงบ้างอย่างที่เห็นกันนะคะ จะไม่เหมือนฟางในทุ่งเราเนาะแล้วก็ความเร็วของอินเตอร์นะคะ ก็สามารถเร็วได้ตามรอบรถเช่นเดียวกันนะคะ ที่แต่ว่าอันนี้จะไปตามการโกยของ น้องช่างนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟางโกยเนาะเป็นฟางแห้งเลยทีเดียวนะคะ สดจริง อันนี้คือก่อนส่งลูกค้าไม่ได้มานะคะ ก็เลยส่งคลิปส่งใจไปให้ดูกันอีกที สวยเปรี้ยงสวยเปรี้ยงสวยมาก เราเลยมาดูล้อด้านหลังอันนี้นิดนึง ไม่เรียบร้อยอะไรดีนะคะพร้อมมาก เรียกว่า อันเงินอันทองพร้อมค่ะต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะเฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะ ส่วนเฟซอะไรก็จะเป็นช.ด่านช้างอะไรรถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะเงาเงาเบอร์เบอร์ TikTok เรามีนะ IG เราก็มีนะคะเข้ามาเจอกันได้นะคะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะเท่านั้นแหละค่ะนี่สติกเกอร์สวยมาก เบอร์นะคะ ถ้าฝ่ายอะไรก็จะเป็น 0926644964 นะคะ ส่วนถ้าเราจะถามอัดฟังก็โทรมาได้เลยค่ะ 0639264156 นะคะ ย้ำนะนี่เราเตรียมกันให้พร้อมนะคะ มีการทดลองไปก่อนแล้ว แล้วก่อนส่งก็ส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยมากอะฟางคือแบบ เลิศใช้คำว่าเลิศ เลิศสุดๆนี่คือเป็นตามสภาพเก่านอกนะคะ แม้ว่าจะเป็นสีเดิมๆนะคะ แต่เขาเรียกว่า perfect ในแบบคลาสสิกนะคะ ต้องตัวจริงที่นี่ที่เดียวช.ด่านช้าง กรุ๊ปเท่านั้นแหละค่ะ อ๋ออีกนิดนึงเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามและกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ชมกันเพลินๆชมกันยาวๆ อยากให้มาหาเราจะเห็นของจริงแล้วเราจะรู้ว่า ตัวจริงที่นี่ที่เดียว พร้อมเสิร์ฟค่ะ จากช.ด่านช้างนะคะ มุ่งตรงมานะคะ สู่สันเขื่อนนะคะ วิวดีๆ แบบนี้นะคะ กับอาหารอร่อยบรรยากาศล้ำเลิศต้องลองมาชิมนะคะ ไร่ชมอินนะหยุดทุกวันพุธเท่านั้นนะคะ ส่วนช.ด่านช้างเราหยุดวันอาทิตย์นะคะ อย่าสับสนนะ มาเจอกันได้นะคะ ไร่ชมอินพร้อมบรรยากาศและอาหารเลิศรสต้องมาลองค่ะ